สวัสดีค่ะเพื่อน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 ๆที่น่ารัก ทุกทุกท่านละเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกท่านนะคะแล้วว่าแล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านด้วยนะคะ นี่นะคะกล้วยนะคะเพื่อนๆกล้วยน้ำว้ามาอีกแล้วค่ะ กล้วยมาจาก มาจากสวนนครพลนะคะ อยู่ตรง ทางไปนครไทยนะคะ ถ้าไปจากบ้านนี่ก็จะ ไปทาง เลี้ยวขึ้นไปทางบ้านแยงนะคะ ส่วนพี่สาวอยู่ที่นั่นนะคะก็ มีหลายๆอย่างนะคะก็จะเป็น ส่วนผสมเนาะพี่พี่สาวก็ปลูกไว้นะคะ ผลไม้นะคะหลายๆอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะพี่สาวเอามาฝากนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ทีนี้เราก็ มันจะน่าน่ากินไม่ทันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะมันก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะ พี่สาวก็เอามาฝากถ้ามันสุกแล้วเนาะเราก็ คงจะเอาไปตากเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆถ้ามันสุกเราก็กินไม่ทันเราก็จะเอาไปตากไว้เนาะ เพราะว่าแดดหน้าหนาวนี่แดดดีนะคะ ตากสามแดดสี่แดดนะคะ กลับแล้วก็ตากอีกสองแดดก็จะได้แล้วสำหรับกล้วยตากนะคะ เราสามารถทำเองได้ตากตาก ตากเองแล้วก็ ทำเองนะคะ เสียดายของเนาะเสียดายของนะคะถ้า ไม่ทันนะกินไม่ทันนะคะ ตอนนี้มันก็ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวอีกจะประมาณสามวันก็น่าจะสุกแล้วนะคะเพราะว่ามันเริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมคะเนี่ย พี่สาวก็เอากล้วยมาส่งให้เขาเนาะตามร้านค้านะคะอันนี้ก็ที่เหลือมาก็มาให้กินเนาะคะ ปลูก หลายๆอย่างเลยนะที่สวนของพี่สาวก็จะมีส้มโอด้วยนะคะ ส้มโอพันทองดีส้มโอขาวแตงกวานะคะ แล้วก็จะมี มังคุดก็มีค่ะที่สวนนะคะมังคุดก็มีนะคะ ในสวนพี่สาวนะคะ แล้วก็จะมีมะปรางนะคะมะปรางก็มะปรางก็เยอะอยู่นะคะมะปรางเนาะ สำหรับมะปรางนะคะ มีกล้วย มีมะปรางแล้วก็มีเงาะนะคะเงาะเงาะก็มีเนาะ มังคุดก็มีเงาะก็มีมะปรางก็มีนะคะก็ปลูกหลายอย่าง ส่วนผสมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ